นี่แหละ
คาบู
เราก็จะมา รีวิวคาบู Npro แท้ศูนย์ครับ ขอบคุณพี่บอลมากนะครับที่แบ่งให้นะครับ หนึ่งอัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เบิกศูนย์ก็อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย นะครับ นี่พี่ชายมีอยู่ในร้านพี่ชายแบ่งให้ หนึ่งพันแปดร้อย ขอบขอบคุณมากครับ สำหรับพี่บอลนะครับมีอะไร มีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ให้อะไรแกก็มีเยอะนะครับพวกลงพวกล้อก็มีครับ อะไรเทพๆในร้าน ครับผม นี่ครับก็ได้มาพันแปด พันแปดเก้าสิบนะครับรวมส่ง นี่นะครับผม ขอบคุณพี่ชายมากๆครับที่แบ่งให้ครับ สวยเลยครับ พี่บอลก็จะเป็นเจ้าของเพจ อาร์ แอล เอส หนึ่งสองห้า นะครับอยู่ ตำบลสวายอยู่สุรินทร์เรานี่เองครับ ร้านร้าน ก็จะอยู่สวายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ฝากเฟซพี่แกไว้ให้นะครับ นี่ครับผม อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่แบ่งให้ พอดีพี่แกมีสามตัวนะเห็นพี่แกบอก ก็จะมีตัวไอเปิดปากแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวดำเนินนะผมจะมาใส่ น้องน้ำเงินนะดีน้องน้ำเงิน ใส่แท้ไอแท้แท้โรงงานเนาะก็ได้ปีหนึ่งที่นี่คาบูมีปัญหาครับจูนไม่ได้เลย ก็เลยลองเบิกแท้ศูนย์มานะ นี่นะครับผม
เป็นคาบูช่างดังครับแต่แพงครับ คาบูช่างดังแต่พัง
นี่นะครับ <laughs>
ขอไม่เอ่ยนามนะ
อ๋อ พอดีพี่แกมีพอดีไปทัก ลงถามหาในกลุ่มพี่แกแหละ <laughs> พี่แกบอกพี่แกมีอยู่ก็ พอดีเลย <laughs> กำลังต้องการก็ขอบคุณมากๆครับ อ่าก็สวัสดีครับผม